คาถาศักดิ์สิทธิ์ของครูบาเจ้าศรีวิชัย หลวงปู่โง่นท่านได้เล่าว่าทุกครั้งที่ชีวิตเจอมรสุมอย่างนี้ข้าพเจ้าไม่เคยลืมภาวนาคาถาของหลวงพ่อครูบาศรีวิชัยท่านสอนให้ว่า นะโมเมพุทธวีรตุวิปมุตโตสิสัพพทิสัพพาทปฏิโนสมิตัสเมสรนังภวะ ท่านบอกว่าใช้ได้ทุกอย่างในคราวที่มีทุกขภัยอันคาถานี้ข้าพเจ้าใช้มาตลอดและได้ผลดีมากถ้าใครสนใจก็กรุณาจำไว้เถอะ คราวหนึ่งไปแวะที่ประเทศญี่ปุ่นได้มีโอกาสไปและเยี่ยมท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำญี่ปุ่นคือท่านหลวงวิจิตรวาทการท่านถูกจับคุมขังในทางการเมืองในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองลองบอกคาถานี้ให้ท่านและตัวท่านเองก็เป็นนักปราชญ์ทางภาษาบาลีอยู่แล้วท่านอ่านดูแล้วบอกว่าเข้าท่าดีตัวท่านจึงภาวนาบ่อยๆจากนั้นมีการส่งคำร้องขอให้ปล่อยตัวท่านไม่นานนักท่านก็ถูกปล่อยกลับเมืองไทยภายหลังพบกับท่านท่านก็ขอบใจเพราะท่านเป็นลูกศิษย์วัดมหาธาตุตั้งแต่เป็นนักบวชตอนหลังนี้ไปเยี่ยมท่านจอมพลประภาสที่เมืองไทเปในคราวที่ท่านถูกขับจากเมืองไทยไปอยู่ต่างแดนก็ไปสอนให้ท่านบริกรรมภาวนาเมื่อท่านได้กลับมาเมืองไทยท่านเลี่ยมใสข้าพเจ้ามากหากข้าพเจ้ามีงานอะไรที่สำคัญคืองานสร้างพระพุทธรูปแจกฟรีท่านต้องไปวัดเขารั่วคาถานี้ใครไม่เชื่อก็อย่าสนใจมันข้าพเจ้าเองและหลายๆท่านที่เชื่อเต็มร้อยเพราะพาให้รอดจากความตายความชิบหายมานับครั้งไม่ถ้วนหลวงปู่โง่นโสระโย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าพระคาถาในวันนี้หากท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หรือกดปุ่มติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนี้ต่อไปสำหรับคลิปในวันนี้หากผมพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยสวัสดีครับ